สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่ในแปลง อ่า ตัดลำนะครับ ตัดลำของลูกค้านะครับ นี่แปลงนี้ก็จะเป็นไผ่เลี้ยงหวานเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ อ่า ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำเป็นมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีขนาดหนึ่งนิ้วนะครับหนึ่งนิ้ว นะครับ โอ้ได้เยอะแล้วนะครับ วันที่ วันที่สองหรือวันที่สามนะครับพ่อค้าก็จำไม่ได้นะครับ ครับ อันนี้เราทำไม้ไม้เป็นมัดนะครับเขาเรียกไม้มัดนะครับ นี่ก็ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันครับที่มาทำ <laughs> อันนี้ลูกค้าออเดอร์มา อ่าชุดแรกก็ หนึ่งคันรถสิบล้อนะครับ ได้หนึ่งหมื่นสามพันท่อนนะครับ ท่อนละสิบมัดนะครับ อ่าครับเรียนรู้กันไปครับงานไผ่ นะครับ ไม่มีคำว่า หยุดนิ่งนะครับ อะไรที่เป็นเงินสร้างรายได้ทำหมดนะครับ นี่นะครับ อันนี้สวยมากๆเราก็วัดไม้ตัดอยู่นะครับนี่นะครับ นี่ นะครับ อีกเยอะครับแปลงนี้ได้อีกเยอะนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ นู่นก็จะมีอยู่อีกหนึ่งกองนะครับหนึ่งกอง นะครับนู่น นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าลูกค้าเขาเอาไปทำอะไรนะครับ ความยาวก็จะอยู่ที่สองเมตรนะครับ ที่ผมตัด หนึ่งนิ้วสองเมตรนะครับ นี่ครับดูขนาดลำ เออ ผมก็เพิ่งได้มาสัมผัสนะครับ แปลงไผ่ ไผ่เลี้ยงนะครับ อันนี้เป็นแปลงแปลงไผ่เลี้ยงหวานนะครับ อืม ให้แยกให้ออกระหว่างแปลงอ่าไผ่เลี้ยงหวานกับไผ่เลี้ยงลำนะครับ ลูกค้าที่ ซื้อกิ่งพันธุ์ต้องแยกให้ออกนะครับ ไผ่เลี้ยงลำเขาก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งนะครับ ลำเขาจะตรงกว่านี้นะครับ อันนี้ยังถือว่าคดนะครับ ถือว่าคดแต่ก็ถือว่าสวยครับ เพราะเนื่องจาก ระยะห่างที่เขาปลูกค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะ อ่าใกล้นะครับ ระยะห่างที่ผมดูโดยสายตานี่น่าจะเป็นสามคูณสามนะครับ เท่าที่ดูนะครับ เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ อืม ไม่ว่าผมก็เพิ่งเคยอ่าได้สัมผัสการตัดไม้ ไผ่เลี้ยงครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็โอเคครับ นี่ครับอยู่ที่ทรงนะครับเห็นไหมครับ เขาจะไม่ตรงเหมือนกับไผ่เลี้ยงลำนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะเอียงนิดนึงนะครับ อ่ะก็โอเคครับเรียนรู้กันไปครับงานไผ่นะครับ แปลงนี้ก็ถือว่าร่มรื่นมากเลยนะครับ ไม้ไผ่ยังมีอีกเยอะนะครับเนี่ย ครับ เจ้าของสวนปกติเขาจะ เก็บหน่อ เก็บหน่อไม้ขายอย่างเดียวนะครับมีแค่ รายได้อย่างเดียวคือเก็บหน่อไม้ขายนะครับ ผมก็มาหา เพิ่มรายได้ให้กับเขานะครับแปลงนี้ นะครับ เดี๋ยวก็จะมีการ ขยายพันธุ์อีกนะครับแปลงนี้นะครับแนะนำไปแล้วนะครับ โอ้โหนะครับ ข้างในยังอีกเยอะนะครับลูกค้า มีสองแปลงนะครับ มีสองแปลง เนี่ยสวยนะครับ เป็นแปลงไผ่เลี้ยงหวานที่สวยมากนะครับ ดูไม้สิครับ นี่ครับ ไม้ไม่ไม่ไม่โตเกินนะครับไม่โตเกินไม่เล็กเกิน นะครับ ได้อีกหลายรถนะครับประมาณ ห้าเที่ยวครับห้าเที่ยวรถสิบล้อนะครับแปลงนี้นะครับเท่าที่เท่าที่โดยด้วยสายดูด้วยสายตานะครับ นี่ครับ อืม เดี๋ยวปีนี้เจอกันครับกิ่งพันธุ์ไผ่เลี้ยงหวานนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ